สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ช่วงนี้พลพรรครักเลขก็ได้นำรายการชีวธรรม มาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกวาระหนึ่ง ในนามของสื่อภาคประชาชนอาเซียนพิษณุโลก เพื่อนำข้อคิดคติเตือนใจ อุทาหรณ์สอนใจ มาฝากให้ท่านฟังทุกท่านได้สนุกสุขสันต์กับชีวิตประจำวันค่ะ
ท่านใดอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราสองคนก็ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เราสองคนก็ได้นำนิทานมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจให้กับท่านผู้ฟังท่านนะครับ
ค่ะ และช่วงนี้เราสองคนก็ได้นำนิทานเรื่อง ลิงแย่งผลไม้ค่ะ
ลิงแย่งผลไม้ครับ
เพราะว่าคุณพลพรรคเนี่ยเขาชอบ
ครับ
เอ่อนิทานแบบเนี้ยเขาจำมาได้หลายภพ
อ่า ครับจำก็มีมีมีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่อง
อ่าเมื่อก่อนนี้จำต้นไม้ ตอนนี้มาจำลิงอีกละ
อ่าลิงลิงคุยกันได้ละครับ
เหรออ๋อ
ครับในในเรื่อง
คุยได้ด้วย
นะครับแต่แต่ก่อนจะเข้าเรื่องก็ต้องถามถามว่าเอ๊ะพี่รักเร่นี่ได้ได้ข่าวว่า
อืม
เป็นพี่คนโต
ใช่ เป็นพี่คนโต มีอะไรมา
อ๋อก็ถามว่ามีน้องหรือเปล่า
มีสิ มีตั้งหลายคน
อ๋อ อ่าพอมีน้องอะไรเขาปุ๊บเคยเลี้ยงน้องไหมเคยเลี้ยงเด็กๆหรือเปล่า
อ้าวเคยเลี้ยงที่แม่บังคับให้เลี้ยงนี่นา
อ่านะครับนั่นก็เป็นหน้าที่พี่พี่คนโตละ ครับ
ใช่
ในการเลี้ยงเด็กๆเนี่ยเลี้ยงน้องๆเนี่ยเขาทะเลาะกันบ้างไหมครับ
นะ โอ้โห อย่าบอกใครเชียว
อืม
เป็นประจำทุกวินาที
เรื่อง ครับเรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่ที่ทะเลาะ
ส่วนมากเรื่องของเล่น
ของเล่น
ของเล่นมั่งของกินมั่งแล้วแต่
อ๋อของเล่นทำไมฮะแย่งกัน
แย่งกันที
อืม
ซื้อของมาให้ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันก็แย่งกัน อะไรนิดหน่อยก็แย่งกัน
อ๋อ
บางทีซื้อมาให้คนนี้ไม่ชอบไปแย่งของคนโน้นอีกละอย่างเงี้ย
ครับ
ประจำ
เหมือนเหมือนว่าอ่ะแล้วแล้วสุดท้ายเขาแก้ไง ซื้อมาให้เหมือนกันไหม
ก็ อาทิตย์จริงมันก็เหมือนกันนะแต่ไม่ไม่ยอมเข้าใจอ่ะ
อ่ะเหรอครับ อืมเราก็อธิบายแล้วเขาก็ไม่ไม่ฟัง
ไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
แต่ของคนนั้นดีเจ้าของคนนั้นอย่างเงี้ย
เออทั้งที่ซื้อมาให้เหมือนกันด้วย
ใช่ เหมือนกันด้วย
เออนะครับอันนี้ก็ถ้าถ้าใครเป็นพี่เนี่ยก็ต้องย่อมเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกันผมผมก็เคยเจอเวลาเอาของเล่นให้น้องเงี้ยโอ้ยของ น้องเอาตัวนี้ไปพี่เอาตัวนี้เอ้ยของพี่ดีกว่าแหมทั้งที่เหมือนกัน
ใช่ แม้กระทั่งเราเองอะบางครั้งอะพ่อแม่ซื้อให้น้องกับเราอะยังไม่เข้าใจเลย
อืม
ยังหาว่าให้น้องดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่อยากได้อยากได้ของน้องอะมา
อืม อ๋ออยากได้ของน้องเออเป็นอย่างนั้นนั่นเองลึกๆอ๋อ
อ่า อ่าเป็นเป็นเยอะ
<laughs> ครับส่วนเรื่อง ลิงแย่งผลไม้เนี่ยนะครับมันจะคล้ายกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวท่านผู้ฟังลองฟังดูนะครับ
อุ้ยไม่ขายหรอก
มี อ๋อ
เพราะนี้มันกินได้นี่นา
อ่ามีลิงตัวเล็กๆสองตัวเนี่ยนะครับได้ไปพบผลไม้ผลใหญ่ใช้คำว่าผลใหญ่ผลหนึ่งเนี่ย
ใช่ ใช่ โอ้ดีใจมากเลยได้เจอผลใหญ่
ในป่า อ่าลิงสองตัวเนี้ก็กระโดดเข้าตะครุบพร้อมๆกันเลย
นะพร้อมกันเลย
อืม แล้วก็แย่งกันแล้วว่าเอ้ยผลไม้ชิ้นเนี้ย
อ่า เออฉันได้นะ
ผลเนี้ยฉันเจอก่อนนะอ่า
อ่าฉันเจอก่อน
อ่าอีกตัวก็บอกเอ้ยฉันเจอก่อนอ่าฉัน
ฉันเห็นก่อนเนี่ย
ฉันคว้าก่อนเฮ้ยไม่ได้ฉันคว้าฉันคว้าก่อนนะ
ก็ อ่าไม่ได้เถียงกันอยู่นั่นแหละ
อ่า เป็นลิงด้วยโอ้โหแย่งกันสนุกสนานไม่ยอมกันนะครับสุดท้ายเนี่ยลิง
<chuckles>
ลิงสองตัวเนี่ยก็มีความคิดว่าอ่ะงั้นเรามาแบ่งกันนะแน่นอน
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
แต่ก็เกิดปัญหาอีกล่ะ
เออนั่นสิ
จะมอบให้ใครเป็นคนแบ่งล่ะ
เออลิงตัว
เพราะถ้าลิงตัวไหนแบ่งก็เดี๋ยวก็เอาเปรียบไง
ใช่ครับก็
เสียเปรียบแน่เลย
กลัวว่าลิงที่เป็นคนแบ่งเนี่ยมัน
ใช่
มันจะแบ่งไม่เท่ากันนะ
ไม่เท่ากันแน่เลย
อ่าจะแบ่งของตัวเองเนี่ยใหญ่กว่าแน่นอน
ใช่ เพราะไม่สามัคคีกันเนี่ย
เออ
<laughs> อ้าวงั้นให้ใครแบ่งดี
ก็เลยสรุปครับ ลิงสองตัวนี้ก็ไปหาลิงตัวใหญ่อ่า
อ่าให้ลิงตัวใหญ่แบ่ง
ในระแวกนั้นเป็นเป็นตัวแทนในการแบ่งละกัน
ใช่
ครับ ฝ่ายลิงตัวใหญ่เนี่ยอืมเขาก็รับปากนะว่าเออเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแบ่งให้เท่าเท่ากันเนี่ยแหละไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันจะแบ่งให้ได้เป๊ะเลย
ใช่ อ่า ใช่เป๊ะเลย
ตามตามที่ต้องการ
ใช่ให้เท่าเท่ากันไม่ต้องกลัว
อ่าสุด
จัดการแบ่ง
ลิงตัวใหญ่เนี่ยก็อ่านึกสภาพนะครับผลไม้ลูกใหญ่ๆอ่าประมาณอ่าสมมต
ใช่ ลิงิก็ใช้มือนั่นเลยแบ่งเลยแหกออก
คล้ายๆแตงโม อ่า <laughs> แบะออกเลยครับ
แบ่งออกเป็นสองส่วน
อ่าสองส่วน
ซ้ายขวา
อ่าฝั่งซ้ายครึ่งหนึ่งฝั่งขวาครึ่งหนึ่งนะ
อืม แล้วดูลักษณะของลิงนะมันจะมองข้างโน้นทีข้างนี้ที
อ่า
ข้างนั้นอุ้ยมากกว่ากัดกินไปก่อนให้เหลือเท่ากัน
ครับ ลิงก็เลยกัดข้างขวาเนี่ยที่เห็นว่ามันเยอะกว่าเนี่ยให้มันลดลง
ใช่ ให้เหลือเท่าข้างซ้าย
อ่า อ่า พอมาดูข้างซ้าย ปรากฏว่า
<laughs> โอ้ย
ข้างซ้ายใหญ่กว่าข้างขวาครับท่านผู้ฟัง
ก็ต้องกินข้างซ้ายอีกตี
อ่ะก็กินข้างซ้ายไปอีกสักนิดหนึ่ง
เออ เออให้มันเท่ากัน
นะฮะ เอ่อกัดไปนิดนึงเอ้ยยังไม่เท่ากันอีกกัดอีกอ่า
นะ เออ ใช่
พอข้างซ้าย
ก็ผัดกันกัดไปกัดมา
ครับก็เลยสรุปว่าซ้ายขวาซ้ายขวา
ลิงน้อยสองตัวก็ต้องนั่งดูตาแป๋ว
อืม ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็ก
<laughs> ใช่
สุดท้ายครับเอ่อผลไม้สองซีกเนี่ย
หมด
หมด เออลิงสองตัวเล็กๆสองตัวก็นั่งทำตาปริบๆอยู่ตรงข้างหน้าตัวใหญ่
<laughs> หมดเลย ใช่ ปิบปิบ ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินกันเลยนะฮะตัวใหญ่กิน
ลิงตัวใหญ่ก็ไม่ใช่ไม่ได้จงใจจะจะนั่นละ
ครับ
แต่จงใจตั้งใจจะแบ่งให้จริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เท่ากันสักที
อืม ก็กิน จนหมดลูกเลยนะครับสองสองลูกเลยสองซีกเลย
เออ ก็เลยหมดลูกเลยอ่า
เฮ้อ
ใช่
น่าสงสารลิง นะครับ
อดเลยใช่ไหมอืมค่ะ
ครับผม
ถ้าลิงสองตัวอาศัยความสามัคคีปรองดองกันสามารถออมชอมกันได้
ครับ
ไม่ห่วงแต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อย มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันให้เกียรติกัน
ครับ
ยอมให้กันคือตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแบ่ง ถ้ามีความสันโดษและคือยินดีในส่วนที่ตนได้พอใจในส่วนที่ตัวมีเป็นต้นก็จะได้กินตลอด แต่นี้เพราะว่าไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะแย่งกันนะฮะ
ก็มีเท่านี้
ช่วง มีเท่านี้ครับผม
ค่ะฝากให้เป็นข้อคิดคติเตือนใจท่านผู้ฟังไว้
ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับรายการชีวธรรมพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขยินดีและดีใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ